สวัสดีจ้ะทุกคนเพราะว่าหมาแล้วจ้ะหมาอีกแล้ว คลิปนี้เปิดตัวกันกับวัตถุดิบวันนี้เนาะที่เราจะทำอาหารเย็นกันเนาะนี่แหละจ้ะมีปลากระป๋องมีแหนมมีมะเขือ แต่ไม่ได้ใช่มดนี่ดอกวะเพราะว่าวันนี้เมนูก็คือจะต้มยำปลากระป๋องแล้วก็จะย่างแหนมเนาะสองคนกินคำนี้ก็พอจ้ะมาจ้ะมาเจอกับแพรวาจ้ะสาระไม่มีปากดีไปวันๆจ้ะคุณชายฉันก็เปิดคลิปสวัสดีครับเป็นหนึ่งกลุ่มจ้ะนี่ว่าแล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบตั้งท่าทำกับข้าวเย็นกันจ้ะเช่งเริ่มจะมืดแล้ววันนี้เช่งทำกับข้าวค่ำจ้ะคลิปนี้ก็ถ่ายไว้ก็ไม่ได้พากจักทีทุกคนเชิงจะจนเทคนิคช่วงนี้นี่จ้ะมาเริ่มต้นก็แหนมจะแหนมห่อละครึ่งกิโลสั่งมาในแอปดำเนาะใครอยากได้ก็ไปดูในแอปดำของฉันนั่นแหละจ้ะอยู่หน้าตะกร้าได้ปักตะกร้าให้แล้วจ้ะนี่หอมหอมหอมตอนแรกหั่นว่าหั่นครึ่งว่าจะย่างแค่ครึ่งเดียวก็เลยเออย่างมันหมดครึ่งกิโลนี่แหละหมดไม่หมดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะแต่ฉันเป็นคนชอบกินแหนมอยู่แล้วจ้ะแต่ว่าฉันไม่กินดิบเท่าไหร่เนาะก็เลยจะต้องย่างก่อนไปจ้ะลงมือเอาแหนมย่างจ้ะเพราะฉันก็โอนอัวอยู่ก็ทันหาหนูทุกคนเอ้ยหาหนูเพราะว่าหนูมันเข้ามาตัวหนึ่งอะจ้ะมันอยู่นั่นแหละมันกัดของซาซีเลยคุณชายฉันก็เลยถือโอกาสจะมาหาตามขามันจ้ะนั่นน่ะแล้วก็คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามกันเลยเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่สงสัยที่ถามมาว่าอุ้ยนั่นได้หนูแล้วเห็นไหมล่ะฉันกำลังจะพากนี่แหละสดๆเลยเด้อทุกคนแบบคลิปแบบเรียวๆกันเลยนะว่าแล้วก็กลับมาในเรื่องการตอบคำถามกันต่อเนาะทุกคน เอฟ ซี หลายๆคนสงสัยถามฉันว่าเอาทำไมทหารคุณชายเขาก็เป็นทหารทำไมเขาถึงไม่ไปแนวหน้านี่เพวาทำไมเขาถึงไม่ไปช่วยพี่น้องรบอะไรอย่างงี้เนาะฉันสำหรับฉันน่ะเอาเหตุผลลึกๆฉันก็ไม่นี่แต่แต่ที่ก็บอกก็คือว่าส่วนมากเขาจะให้ทหารที่ยังอายุน้อยๆอยู่แล้วก็สายงานของสามีฉันนี่ก็คือนางเป็นทหารสื่อสารเนาะทุกคนฉันก็ไม่รู้ว่าฐานะแนวหน้าเขาต้องการสายงานทหารสื่อสารมากน้อยอะไรขนาดไหนอะไรเงี้ยฉันก็เลยอธิบายไม่ค่อยได้เท่าไรแต่จะรู้แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เรียกเนาะแต่ก็รอฟังคำสั่งแต่ถ้าถึงเวลาถ้าเขาเรียกก็ต้องไปแล้วจะคัดไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นหน้าที่แต่ตอนนี้ก็คือก็เป็นคำสั่งทางราชการเนาะฉันก็ไม่รู้ว่าเขาใช่อะไรพิจารณาแล้วแต่ผู้บังคับบัญชาแต่ถามว่าณแนวหน้าทหารสื่อสารไปไหมก็ไปเยอะอยู่จ้ะก็ไปมีรุ่นน้องไปพวกสิบเอกสิบโทอะไรอย่างงี้เนาะก็ ตอบไม่ได้เยอะจ้ะเพราะว่ารายละเอียดของงานเขาเนาะเองก็เอามาพูดเยอะไม่ได้จ้ะรู้แต่ว่าตอนนี้นางยังอยู่บ้านอยู่รอดปลอดภัยอยู่จ้ะแต่ว่าก็คอยเป็นกำลังสนับสนุนแหละจ้ะพอเอาเรื่องนี้จบแค่นี้ ให้ เอฟ ซี หายสงสัยไปจักนิดเนาะแต่ว่าฉันก็จะมาต้มยำปลากระป๋องต่อเลยจ้ะนี่ฉันก็เตรียมเครื่องเตรียมของ ทำไปเก็บไปตามสไตล์ฉันเด้อเพราะว่าฉันไม่ชอบให้ครัวฉันรก ฉันก็จะทำไปเก็บไปเสร็จแล้วฉันก็ทิ้งแล้วครัวฉันก็สะอาดเหมือนเดิมจ้ะ อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือต้มยำปลากระป๋องกับย่างแหนมเป็นเมนูง่ายๆจ้ะตอนนี้ จนดาไรดาปรากฏเออคุณชายเขาช่วงไม่ค่อยสบายดาจ้ะช่วงนี้ ก็เลยทำอะไรแบบง่ายๆกินกันไปแต่ไม่ค่อยได้ อะไรพิธีพิถันอะไรตอนนี้เพราะว่าตอนแรกว่าจะย่างแหนม แล้วก็ หาอะไรง่ายๆเพราะฉันก็เลยว่าอยากสดน้ำร้อนๆฉันก็ขี้คร้านไปตลาดจ้ะก็เลยได้นี่แหละจ้ะต้มยำปลากระป๋องนี่แหละร้อนคือกันจ้ะ ก็น่าจะเป็นอีกมื้อหนึ่งที่อร่อยจ้ะเพราะว่า หลายๆคนก็ชอบกินปลากระป๋องนานๆที่ก็อร่อยคือกันแหละจ้ะปลากระป๋องนี่ก็เตรียมเครื่องจะเตรียมหอมกระเทียมเตรียมพริกหัวข่าตะไคร้นั่นแหละจ้ะส่วนในน้ำนั้นฉันก็ ใส่มะขามเปียกลงไปเนาะให้มันมีรสชาติเนาะวันนี้ฉันตั้งคลิปแนวนอนเพราะว่าพี่น้องใน ส่วนมากคนดูฉันจะอยู่ในแอปแดงเนาะ เอฟ ซี ฉันส่วนมากก็จะอยู่ในแอปแดงเพราะว่าใน ในแอปฟ้านี่ก็จะลงแค่ใน ฟีดส่วนตัวก็เลย เอฟ ซี ขอเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่ามาตรฐานการลงคลิปเนาะก็คือว่าในแอปแดงนี่มันต้องเป็นคลิปแนวนอนส่วนในแอปฟ้านี่มันเป็นคลิปแนวตั้งฉันก็ลงแต่คลิปแนวตั้งแล้วที่นี่ เอฟ ซี ใน ในแอปแดงฉันก็โวยวายว่ามันดูไม่ถนัดนู่นนี่นั่นเอาวันนี้ฉันก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแอปแดงเป็นสไตล์แอปแดงก็คือถ่ายคลิปแนวนอนให้ทุกคนเนาะ นั่นแหละจ้ะ กับข้าวไม่ได้ดูหรอกทำวันนี้ฉันก็พูดเรื่อยเปื่อยนอกเรื่องประสาทซีเลยก็ถือว่าดูบรรยากาศการเข้าครัวของฉันไปกันแล้วกัน นี่แหละจ้ะแม่บ้านดาทำงานนอกบ้านดาในบ้านดาก็ จีวุ่นวายจักนิดจ้ะคลิปก็จะไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ ก็ฝากทุกคนนั่นแหละติดตามเป็นกำลังใจให้ฉันดาเด้อฉันก็อยากลงคลิปทุกวันแหละจ้ะบางทีก็คิดไม่ออกว่าจะทำไม ฉันเป็นคนกินไม่เยอะแต่ฉันก็เลยคลิปกินฉันนะฉันก็เลยแบบ กินไม่ค่อยได้หลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้ากินไปคุยไปตามสไตล์ฉันก็น่าจะโอเคอยู่แต่ว่าเดี๋ยวลองจะพิจารณาแล้วก็เดี๋ยวจะจัดการทำตาม เอฟ ซี เรียกร้องตามหัวข้อต่างๆเนาะ ก็ ดูกันไปจะติดตามกันไปเป็นกำลังใจให้กันแหละจ้ะช่วงนี้ก็ นี่แหละจ้ะตะไคร้อันนี้ฉันไปเอามาจากหลังบ้านนะทุกคน บ้านฉันมีปลูกตะไคร้แต่ไม่ปลูกอันนั้นไม่ขึ้นอ่าอะไรนะใบมะกรูดไม่ขึ้นจ้ะ แต่ว่าก็ซื้อได้ห้าบาทสิบบาทก็ไม่ไม่ยากหรอกจ้ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อไหนๆก็ออกนอกเรื่องอยู่แล้วคลิปนี้ฉันก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ สำหรับทางแนวหน้าแนวหลังนั่นแหละจ้ะ แล้วก็ประชาชนไทยทุกคนเนาะพูดทุกคลิปแต่ประชาชนไทยทุกคนนี่ก็ยิ่งต้องรักกันแล้วก็ข่าวปลอมข่าวอะไรทุกคนถ้าเองไม่กรองน่ะดีก่อนน่ะก็อย่าด่วนพูดต่อเพราะว่ามันจะสร้างความ ตื่นตระหนกให้พี่น้องเองแล้วก็มันก็จะทำให้แบบหลอนกันเองน่ะภาษาบ้านฉันน่ะก็คือหลอนกันเองอันนั้นเป็นเรื่องอันนั้นเรื่องไอ้นี่เรื่องก็กลายเป็นว่า คนกลัวแต่บางทีคนเฒ่าน่ะเขา เล่นโทรศัพท์เป็นน่ะแต่เขาก็ไม่ได้มาเช็คได้ว่าข่าวใครเป็นคนลงมันลงตั้งแต่เมื่อไรอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคนที่สื่อสารอย่างจอนนี่ก็ครีเอเตอร์ก็สำคัญเนาะเพราะว่าเป็นคนส่งข่าวส่ง โพสต์เนื้อหาข่าวอะไรอย่างเงี้ยขยายข่าวต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยก็จะต้องกรองให้ดีกันจักหน่อยจ้ะด้วยความมั่นคงด้วยอะไรด้วยต่างๆก็พิจารณากันดีๆด้วยจ้ะทุกคนก่อนจะพูดอะไรเนาะ นั่นเด้นี่นี่นี่ฉันก็ปรุงอันนี้แหละกลับมาเรื่องกับเขาจักนิดเถอะทุกคนเดี๋ยวจะว่าอุ้ยนี่ทำกับเขาไม่ไม่ไอ้นี่เลยไม่พูดไม่คุยเรื่องกับเขาเลยคลิปนี้นอกเรื่องจริงๆจังๆเลยละไปสามเรื่องแปดเรื่องแล้วตอนนี้ ตอนนี้ ต้มยำฉันก็กำลัง จะได้ที่นั่นฉันก็เริ่มเตรียมเก็บของเขาตู้แล้วจ้ะต้มยำปลากระป๋องต้มให้น้ำเดือดๆแล้วปลากระป๋องลงแล้วอีกสองสามนาทีพอเสร็จแล้วก็เอาใบผักชีโรยเลยจ้ะก็คือต้มให้มันรสชาติค่อนข้างโอเคแล้วค่อยใส่เพราะว่าถ้าเองเอา ปลากระป๋องลงไปต้มนานน่ะจ้ะมันจะเละมันจะไม่เป็นตัวมันจะไม่น่ากินมันจะไม่อร่อยจ้ะนี่นี่เห็นไหมต้มยำปลากระป๋องดูหน้าตา นี่จ้ะ น่ากินมากนี่อันนี้ก็เป็นยำแหนมจ้ะเอ๊ยยำแหนมอ่ะแหนมย่างของฉันนี่ฉันก็จะพอแค่นี้แหละจ้ะ ฉันจะมันเป็นมันเป็นแหนมหนังหมูเนาะถ้าว่าเองย่างจนเกรียมเกินไปเดี๋ยวหนังหมูมันจะแข็งจ้ะเอาแค่พอสุกจ้ะกำลังดีอันนี้ฉันก็จะใส่ไปอีก แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนี่หน้าตาน่ากินมากอันนั้นก็เป็นกระเทียมดองที่ฉันดองไว้เนาะแล้วก็มีต้มยำเนี่ยพริกฉันไม่มีพริกขี้หนูฉันก็เลยเอาพริกชี้ฟ้ามาหั่นจ้ะ นี่อันนั้นเป็นลาบปลาแม่ฉันเหลือสำนั้นแหละฉันเสียดายฉันก็เลยเอามากินจ้ะพี่น้องไปละคลิปนี้ enjoy